สวัสดีครับ CHAINAT ON TOUR คลิปนี้พาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวในป่ากันนะ <laughs> บรรยากาศมืดๆ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะฝนจะตก <laughs> เห็นหน้าหรือเปล่ามืดๆวันนี้เป็นวัดโบราณที่จะพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวกันนะที่นี่ก็คือวัดใหม่คลองสระบัว ชื่อวัดใหม่นะแต่ว่าวัดเก่านะครับผมเหตุที่ได้ชื่อเป็นวัดใหม่ก็มีการคาดการณ์ว่ามีการบูรณะในสมัยของ ในหลวงรัชกาลที่3นะครับมาบูรณะซึ่งมีรอยศิลปะของระหว่างรัตนโกสินทร์และก็อยุธยาร่วมกันก็ตามทางวิชาการเขามาดูซากดูรอยกันจะมีความสวยงามเป็นเช่นไรเดี๋ยวตาม CHAINAT ON TOUR ไปชมกันครับคือทางเข้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านของ ชุมชนที่อยู่ในบริเวณนี้นะ เราจะต้องจอดรถเนี่ยอย่างผมจอดรถไว้ก็จอดข้างทางตรงนี้ติดกับเขตวัดได้นะครับเพราะเป็นวัดร้างนะครับนอกนั้นทางก็จะไปเข้าบ้านใครบ้านมันเราถ้าเราไปจอดมันอาจจะขวางได้อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถเก่าโบราณนะครับ นี่ก็มีการสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่นู่นแล้วแหละแล้ว กรุงศรีอยุธยานะครับตอนต้นตอนปลายหรือตอนกลางแต่ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใน ด้านในก็จะเห็นศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ด้วยเราเดี๋ยวเข้าไปชมกันตรงนี้เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดความกว้างนะครับ 8.20 เมตรยาวอยู่ที่ 24.50 เมตรฐานอาคารแอ่นโค้งเป็นรูปท้องเรือสำเภามีมุกยื่นออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีประตูทางเข้าผนังด้านหน้า1ประตูด้านหลังอีก2ประตูมีผนังด้านข้างมีช่องหน้าต่างด้านละ4ช่องซุ้มประตูและหน้าต่างประดับด้วยลวดลายอย่างงดงาม ด้านในก็จะมี องค์ปางเจดีย์ต่างๆนะ อยู่บริเวณนี้นะครับผมก็เป็นบริเวณประมาณ 3-4 ไร่ประมาณอย่างนี้นะ ให้เราได้เข้ามาชมกันนะ ตรงนี้ก็เป็น ลักษณะของ ที่กล่าวประวัติเมื่อสักครู่นี้นะ เป็น ศิลปะแบบอยุธยานะแอ่นแบบท้องแอ่นแบบเรือสำเภานะครับผม เดี๋ยวบางคนเขาก็จะเรียกว่าบัวคว่ำบัวหงายนะครับผม ก็มีนักวิชาการหลายคนเขาก็บอกว่า มีศิลปะแบบของรัตนโกสินทร์ปนอยู่ด้วย ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะครับ นี่คือวัดเก่าแก่นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้บูรณะ เคยบูรณะมาในรัชกาลที่3นะปัจจุบันก็เป็นวัดร้างนะครับผม เขตอาณาบริเวณวัด ก็มีประมาณอย่างนี้นะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นฐานใบเสมานะครับผม แต่ก็ไม่มีใบเสมาแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมหายไปแล้วล่ะเราไปชมด้านในกันบ้าง ด้านหน้าก็จะมีเสาสองต้นอย่างนี้นะ คงจะเป็นเสารองรับหลังคาในยุคก่อนนะแต่ปัจจุบันนี้ก็คงพังทลายมาหมดแล้วแหละ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทางด้านในนะครับสวยงาม กำแพงก็มีการบูรณะมาบ้างแล้วแหละ ของเก่าก็คงมีของใหม่ก็คงมีนะ ในศิลปะ ยังมีจั่วมีเหลี่ยมตรงนี้นะครับผม ก็ผม เขาบอกว่าเป็นลักษณะของ ศิลปะแบบรัตนโกสินทร์อันนี้ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับผมก็อ่านมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้มีความรู้สักเท่าไหร่นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับผมนี่ ก็มีตรงนี้นะนี่เป็นบัวคว่ำบัวหงายเนี่ย อันนี้ตรงนี้ก็เป็นคงเอียงลงมาอย่างนี้ก็เป็นบัวคว่ำนะส่วนด้านบนก็คงเป็นบัวหงายประมาณอย่างนี้นะครับผมเราเข้าไปชมภายในด้านในกัน พระอุโบสถ มีพระพุทธรูปนะครับ ก็ ประดิษฐานอยู่ทางด้านนี้แต่พระพุทธรูปคงคิดว่า ได้เอามาประดิษฐานใหม่นะแต่ของเดิมคิดว่าน่าจะไม่ได้อยู่แล้ว ก็มีเถาวัลย์เถาอะไรเริ่มเกี่ยวเข้ามาแล้วล่ะ <laughs> ทำให้เกิดบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะ มีวัดเก่าวัดแก่วัดคู่บ้านคู่เมือง วัดที่มีก่อนที่เราจะเกิด วัดที่ เป็นดินแดงบ่งบอกว่าเราเป็นชาติชนใดนะครับผม เพื่อนๆอยากได้สิ่งใดก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังดั่งใจปองทุกผู้ทุกคนเลยสาธุก็เป็นบานหน้าต่างต่างๆนะครับ มีอยู่ข้างละ4บาน ก็มี ศิลปะพอมองเห็นอยู่บ้างนะครับผมแต่ก็ เลือนลางแล้ว มองไม่ออกแล้ว <laughs> ว่าเป็นอะไรบ้าง ประมาณนี้เนาะ ก็มีความสวยงามตามแบบฉบับวัดของอยุธยา บางจุดก็ยังมีแบบ เห็นเป็นรอยปูนปั้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้เป็นรูปอะไรแล้วล่ะ ก็เดินชมกันไปนี่ก็คือวัดโบราณสถานนะครับผมอีกหน่อยก็คงจะเป็น อย่างนี้นะเป็นเถาวัลย์พันกับกำแพงนะครับผม <laughs> ยึดเหนี่ยวไว้ อยู่ชั่วลูกชั่วหลานก็คง มีต้นไม้ปกปักรักษา เหมือนที่เราไปเที่ยววัดต่างๆที่มีเถาวัลย์ปกคลุมมากมาย นี่ก็เป็นทางด้านนอกวัดแล้วก็มีบ้านเรือนต่างๆอยู่ทางด้านในนี้นะครับ วัด ในอยุธยาก็จะเป็นแบบนี้บางทีก็ซ่อนอยู่ตามบ้านคนมั่งนะ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมี เรียกว่าอะไรอะยุคคนยุคก่อนๆมาจับจองที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของเป็นอะไรกัน ก็สร้างทับถมกันไปนะครับ ลักษณะของทางด้านหน้าก็มี รูป อย่างเงี้ย เป็นรูปใบไม้เห็นไหมครับ เป็นรูป ใบไม้นี่เป็น เขาเรียกว่าเถานะครับผม ในยุคของรัตนโกสินทร์นะ ในยุคอยุธยาอาจจะ ไม่ได้ทำเป็นแบบนี้นะ ถ้าเข้าใจผิดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่านี้ผมก็ดูจากนักวิชาการมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ เรียกว่า เสียหายไปเยอะแล้ว โอ้เห็นไหมครับ นี่ ต้นโพ ไปเกิดอยู่ข้างบนแล้วก็มีเถาวัลย์ ลงมาทางด้านล่างปก อีกหน่อยก็คงปกลงมาถึงพื้น เกิดความสวยงามให้อีกแบบหนึ่งให้เราได้มาชมกันนะครับ ด้านบนก็มีเป็นเถา เป็นมาลัยเป็นดอกไม้เป็นจระนำเป็นอะไรอย่างนี้นะ ซุ้มจระนำก็ไม่มีแล้วแหละ <laughs> มีแต่ต้นโพ ก็ประมาณอย่างนี้ครับพาเพื่อนๆมาชมกันกับความสวยงามวัดเก่าแก่นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่า เป็นวัดเล็กๆไม่ได้มีการบูรณะอะไรมากมายนะ หลวงพ่อนั่งประดิษฐานอยู่ตรงนี้ เป็นที่พึ่งให้เรามาขอชัยขอพรกัน สวยงามนะ ว้าว วัด เก่าวัดแก่เมืองไทยก็ยังมีให้เราได้ชมกันอีกเยอะ ด้านนี้เป็นซุ้มประตูนะครับผมด้านบนเป็นอิฐนะ แต่สังเกตว่าด้านล่างจะมีศิลาแลงอยู่ด้วย นะครับของเก่า ชิ้นนี้มาถึงชิ้นนี้จะเป็นศิลาแลงนะครับผมก็ คาดการณ์ว่าน่าจะสร้างในสมัย อยุธยามาก่อนแล้วก็มีการบูรณะ ตามที่ประวัติที่ได้กล่าวมานะครับผมสวยงามเนาะ เรามากราบลาหลวงพ่อกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆอยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปลอดภัยจากอุทกภัยทั้งปวงสาธุ ด้านนี้ก็จะเป็นรอบๆของพระอุโบสถวิหารนะครับโอ้ฝนเริ่มตกแล้วโปรยมา เพื่อนๆจะเห็นว่า ต้นกัญชาแมว <laughs> เยอะเลย <laughs> ที่อยุธยาเยอะเลย แล้วก็มีป้ายประวัติต่างๆให้เราได้มาอ่านกันด้วยวัดใหม่คลองสระบัวหรือวัดใหม่ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยา ด้านทิศเหนือ ริมแม่น้ำลพบุรีหรือคลองเมืองตรงข้ามกับพระราชวังโบราณนะครับ วัดหันหน้าไปทางทิศใต้สู่แม่น้ำลพบุรีมีอุโบสถเป็นประธานของวัดซึ่งเป็นรูปแบบนิยมที่ใช้ในสมัยอยุธยาตอนปลายถึงรัชสมัยรัตนโกสินทร์วัดใหม่คลองสระบัวไม่ปรากฏหลักฐานความเป็นมาในเอกสารทางประวัติศาสตร์แต่จากการศึกษาด้านโบราณคดีสามารถสรุปได้ว่าวัดนี้มีอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 24 คือตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งเห็นมีเจดีย์แล้วก็มีป้ายสำคัญอยู่ก็คง มีความสำคัญนะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกัน อยู่ใกล้ๆนะครับบริเวณวัดก็เล็กๆซึ่งเมื่อก่อนก็คงเป็น บ้านคนนะครับผมแต่มีการขุดแต่งของกรมศิลป์ก็เลยแบบ ขยายบ้านคนออกไปทางอยู่ทางด้านข้าง นี่ มีหออยู่หอหนึ่งเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นหอหรือว่าเป็น พระปรางเดี๋ยวเราไปอ่านกันดู เห็นไหมครับสวยงาม เป็นหอระฆังครับ นี่เป็นหอระฆัง เป็นหอระฆังยอดปรางตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมประกอบไปด้วยฐาน หรือธาตุ และยอดที่มีผนังสี่ด้านของเรือนธาตุเจาะช่องรูกลีบบัวทะลุถึงกันทั้งสี่ด้านทำให้เกิดพื้นที่ว่างภายในสำหรับแขวนระฆังมีบันไดขึ้นลงอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับผม ก็เป็นหอระฆังก่อน แต่บันได ก็คิดว่าน่าจะเป็นบันไดน่าจะหายไปแล้วอ่ะ อันนี้มี ยอดของ ด้านบนนะครับตกลงมาทางนี้ด้วย ไม่รู้เป็นกระถางหรือเป็นอะไรนะ ก็คงจะเป็นบันไดไม้หรือเปล่านะเป็นบันไดไม้ต่อกันแล้วขึ้นไปสามารถที่จะเข้าไปเคาะระฆังอย่างด้านบนได้นะครับผม ประมาณยุคอยุธยาตอนปลายถึง ยุค รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้มี ฐาน เป็นรูปบัวคว่ำบัวหงายนะครับผมอยู่ทางด้านนี้ ก็มีประมาณนี้แต่ถ้าขุดลงไปอีกก็คงเจออะไรอีกนะครับผมแต่ก็เขาบูรณะมาประมาณแค่นี้เราก็ชมกันแค่นี้แหละ วัดเก่าแก่นะอย่างที่CHAINAT ON TOUR บอกอยุธยามีซ่อนอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วแต่เราจะเข้ามาดูเข้ามา ศึกษาหาความรู้แล้วก็เข้ามาทักทายบรรพบุรุษของเราที่ให้เรามีที่อยู่ที่อาศัยจนถึงทุกวันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป ที่CHAINAT ON TOUR พาเพื่อนมา ช่วงนี้มาวัด ไม่ใหญ่มาก <laughs> รอบหน้าอาจจะเป็นวัดใหญ่ๆขึ้น ก็ตามแต่ความสะดวกเพราะว่าผมมามันอยู่วัด อยู่แถวเนี้ยอยู่ละแวกใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากวัด อินทาราม วัด แม่นางปลื้มอะไรเงี้ยอยู่ใกล้กันผมก็เลยแวะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของโบราณสถานกันด้วย ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับผมสวยงามไหม เพื่อนๆมากันได้นะครับผมไม่มีอะไรทางด้านข้างก็มีเจ้าหน้าที่มีอะไรอยู่นะเป็น ของเทศบาลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมก็สิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งประการใดก็ต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้CHAINAT ON TOUR ด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยกับวัดโบราณที่อยู่ทางด้านหลังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ครับที่นี่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย